รทัศน์ หรือกสท.ซึ่งเป็นการประชุมวาระพิเศษ เป็นการพิจารณาผังรายการออกคู่ขนานบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์และบริษัท BC Multimedia ที่ประชุมมีมติ 3-1 เสียงนะคะให้ช่อง 3 ออกคู่ขนานได้ที่ช่อง 33 HD และ 43 ในกล่องดาวเทียมและเคเบิลภายในวันที่ 11 ตุลาคมเวลา 16:30 น.โดยพันเอกนทีสุกลรัตน์ประธานกสท.เปิดเผยว่าการออกอากาศคู่ขนานของช่อง 3 จะอยู่ในช่องดิจิตอล 33 HD และช่อง 43 ในกล่องดาวเทียมและเคเบิลแล้วก็ยังมีสิทธิ์ช่วงเวลาโฆษณาเท่าเดิมเช่นเดียวกับช่อง 7 และช่อง 9 ค่ะโดยตัวแทนช่อง 3 ไปยื่นผังรายการออกอากาศคู่ขนานของบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์และบริษัท BC Multimedia ตามคำสั่งของศาลปกครองเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อให้คณะกรรมการกสท.ได้พิจารณา ทางด้านนายสุรินทร์กฤติยาพงษ์พันธ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์เปิดเผยว่า
นะครับเราก็คงจะออกผังของช่อง 3 อนาล็อกนะฮะในช่อง 33 HD ครับ
ช่อง 3 ยินดีทำตามมติคณะกรรมการกสท. โดยจะยกผังรายการอนาล็อกทุกรายการไปออกคู่ขนานแล้วก็จะเริ่มออกอากาศคู่ขนานตั้งแต่ช่วงเวลา 20:15 น.
ก็ ที่จริงๆจะกี่โมงก็คงได้แล้วมั้งครับ นะครับก็คงจะออกวันนี้ครับพอดีเข้าใจว่าวันนี้รายการหลายๆรายการเนี่ยก็
ซึ่งเราได้ออกอากาศไปเป็นที่
ใช่ค่ะ
คงจะ
เรียบร้อยแล้วเมื่อ 20:15
ค่ะ
เลื่อนออกไปบ้างเนื่อง
น.ซึ่งถือว่า
ตามหลักครับก็จะเป็นเหมือนกับทีวีอนาล็อก
เร็วกว่ากำหนดที่บอกว่าจะต้องเป็นภายในวันที่ 11 ตุลาคม
จากว่ามีรายการของท่าน
อืม
16:30 น.
นายกมา
นะคะเ
วันนี้วันศุกร์
ค่ะ
พราะฉะนั้นก็อยู่ในเงื่อนไขนะคะขณะเดียวกันช่อง 3 ก็เตรียมถอนฟ้อง
นะครับ แต่ออกภายในวันนี้แน่นอน
2 คดีที่ยื่นฟ้องไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
จะเอาเวลายังไงก็ได้นะครับความตั้งใจในการที่จะ ช่วยนะฮะมีส่วนในการเปลี่ยนผ่านนะครับจากอนาล็อกไปเป็นดิจิทัลของบ้านเราเนี่ยก็สำเร็จลงนะครับก็ผมถือว่าก็เป็น win-win นะครับเราอาจจะต้องมีภาระในหลายเรื่องนะครับเนื่องจากว่าจะต้องไปจัดการกับทาง ผู้ประกอบการเดิมที่อยู่ในช่อง 33 HD นะครับซึ่งก็อาจจะต้องมีการ ดูโปรแกรมดูความเหมาะสมอะไรนะฮะแน่นอนนะครับผลกระทบก็คงจะมีบ้างนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังพอมีช่องทางก็คือเรายังเหลือช่อง 28นะฮะยังมีช่อง 13 ที่เป็นช่อง Family นะครับก็คิดว่ามีปัญหาแต่ว่าน่าจะสามารถที่จะจัดการได้ครับ
ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมส่งมาบอกสัญญาณช่อง HD ชัดมากๆเลยนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเรื่องงามยามดีนะคะวันที่10เดือน10นะคะ
ใช่เป็นวันศุกร์ด้วย
ใช่แล้วนะคะทุกอย่างก็เริ่มต้นอย่างมีความสุขค่ะ
<laughs> ค่ะ
เรามาดูเรื่องดีๆนะคะของผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งกันบ้างดีกว่า